คลิปนี้มีข่าวดีมาบอกกันอีกแล้วนะครับ ผู้ที่ถือบัตรคนจนเตรียมเฮกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ล่าสุดนะครับรัฐบาลเตรียมออกมาตรการเพิ่มกำลังซื้ออีกคนละ 1,000 ถึง 1,200 บาท คุณอยู่ในกลุ่มไหนและก็จะได้คนละเท่าไหร่เนี่ย รีบเช็คด่วนเลยครับ วันนี้มีข่าวดีสำหรับผู้ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาแจ้งให้ทราบนะครับ ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าหลังจากที่ท่านนายกอนุทินได้ออกมาเปิดเผยนะครับ ว่าทางรัฐบาลจะมีการนำเอาโครงการคนละครึ่งกลับมาทำใหม่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วน และตอนนี้ได้เตรียมความพร้อมไปบ้างแล้ว คาดว่าจะเริ่มโครงการได้ประมาณเดือนตุลาคม 68 นี้นะครับ และข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุดจากรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เขาได้ออกมาเปิดเผยถึงแนวทางโครงการคนละครึ่งรอบใหม่ ปี 2568 โดยเขาบอกว่าสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะได้รับสิทธิ์ในลักษณะของการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับ เช่นหากผู้ถือบัตรได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 300 บาท รัฐบาลก็จะเติมให้อีก 700 รวมเป็น 1,000 บาทสำหรับกลุ่มประชาชนธรรมดาทั่วไปนะครับ ส่วนประชาชนที่ถือบัตรคนจนที่เป็นผู้อยู่ในระบบภาษี หรือว่าเป็นผู้ที่ยื่นภาษีเนี่ยนะครับ กลุ่มนี้จะได้ 1,200 บาทต่อคนครับ แต่ในส่วนนี้ยังไม่ได้สรุปชัดเจนอย่างเป็นทางการนะครับว่าใครเนี่ยจะได้เท่าไหร่ แต่ทางรัฐบาลยืนยันนะครับว่าจะได้ไม่น้อยหน้ากว่าประชาชนกลุ่มทั่วไปแน่นอนครับ ซึ่งโครงการคนละครึ่งในรอบปีที่ผ่านมานะครับ ปกติแล้วเนี่ยประชาชนกลุ่มทั่วไปจะต้องเติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังก่อนนะครับ เวลาจะใช้สิทธิ์ก็คือต้องใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง รัฐบาลช่วยจ่าย 50% และประชาชนก็ออกเองอีก 50% โดยจ่ายผ่านแอปเป๋าตังครับ แต่ว่าในรอบนี้นะครับรัฐบาลเขาก็บอกเลยนะครับว่าจะแจกให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในลักษณะเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรไปเลยนะครับ ก็คือถ้ารัฐบาลเติมเงินให้ 1,000 บาท ก็สามารถนำ 1,000 บาทนั้นเนี่ยไปรูดซื้อสินค้า หรือว่าจับจ่ายสินค้าและบริการตามร้านค้าที่ร่วมโครงการได้เลยนะครับ สรุปว่าไม่ต้องเติมเงินเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องจ่ายคนละครึ่ง เหมือนกับกลุ่มประชาชนทั่วไปครับ โดยรัฐบาลพูดชัดแล้วนะครับ ว่านโยบายนี้เนี่ยปฏิบัติแน่นอน เพราะว่าตอนนี้หารือมาถึงขั้นตอนการปฏิบัติแล้ว แค่รอให้ถึงเวลาแล้ว รัฐบาลก็จะแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าโครงการคนละครึ่งรอบใหม่ปี 68 นี้ ถ้ารัฐบาลแจกให้ในลักษณะเติมเงิน เพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรเนี่ยจริงๆนะครับ ก็จะทำให้ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ถือว่าเป็นโครงการแจกเงินช่วยเหลือประชาชนที่จริงใจตรงจุด โดยที่ไม่สร้างภาระให้กับประชาชน และประชาชนจะได้ไม่ต้องไปดิ้นรนหาโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆมาเติมเงินเพื่อใช้สิทธิ์นะครับ แนวคิดนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะครับย้ำว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของลุงพันธ์นะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นกันยังไงชื่นชอบแนวคิดในการแจกเงินคนละครึ่งให้กับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในลักษณะของการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรของรัฐบาลในครั้งนี้หรือไม่เพราะอะไรใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ